วันนี้ผมต้องตามหาหมู่บ้าน NPC ตามคำขอนะครับ โอเคก็เกิดมาแล้วในทุ่งสวรรณาเดี๋ยวจะไปตามหาหมู่บ้านกัน กลัวคลิปมันจะจบเร็วเกินนะครับ ก็เดี๋ยวขอความท้าทายเป็นหาซากเรือ ไหนเข้ามาเช็คซิ โอ้โห 1 ในล้านนะเหลือคนที่จะเจอ เป็นไปได้ไงเนี่ยทำไมเราเจอได้ โอเค ต่อไปขอเป็นหา ruin portal แล้ว อะไรครับเนี่ยทำไมเราเจอติดกัน3อย่างเลยเนี่ย โอ้โห1 ในล้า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 นนั่นเนี่ยเจอ ทำไมเราเจอหมู่บ้านซากเรือแล้วก็ ruin portal ติดกันเลยอะ ต่อไปตามหา dungeon บอกเลยว่าไม่เจอแน่ ก่อนหน้านั้นก็ขอฟาร์มของในหมู่บ้านก่อนนะคะ เกมเริ่มแปลกแล้วนะเนี่ย อย่าบอกนะว่าหมู่บ้านนี้ถูกสาปนะฮะ NPC